สวัสดีครับขอต้อนรับสู่สายบุญ Family นะครับผม ก็ มา วัดนะครับวันนี้พาน้องนิวไปทำไปถอนฟันนะฮะที่เหลือนะฮะให้เสร็จนะครับผม อ่า มีห่าวด้วย <laughs> นะฮะมาอัปเดตวัดนะครับ โอ้รถช่างทัดอยู่นี่นะครับผม เดี๋ยวไปดูนะครับว่า เขาทำไปถึงไหนแล้วอันนั้นรถใคร เออเออใครเนาะสีดำรถพี่อ๋อปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ นะไม่ใช่รถพี่อ๋อไม่รถช่าง นะครับผมด้านล่าง โอ้ปูก็เริ่มปูกระเบื้องแล้วนะฮะ ว้าวว้าวนะครับผม เดี๋ยวพาเดินลงไปดู ช่างปูกระเบื้องด้านล่างเพราะว่ากระเบื้องด้านบนปูเสร็จแล้ว นะครับเดี๋ยวก็ พาไปอัปเดต ศาลาอีกที่นะครับผม ตอนนี้ก็เมื่อเช้านี้ ตอน หกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีก็ได้เปลี่ยน ชื่อช่องไปเรียบร้อยนะครับเป็นชื่อช่อง ใหม่นะครับช่องเดิมแหละครับเปลี่ยนชื่อช่องนะครับ เป็นอะไรนะ อ่า Relax in the in the wild นะครับผม in the wild นะฮะก็เป็นแนวสไตล์ พักผ่อนคลายนะฮะผ่อนคลาย ผ่อนคลายในป่านะครับผม แต่แนวคอนเทนต์นี้ยังยังคิดดูอยู่อยู่ว่าเราจะ คอนเทนต์แบบไหนดีนะครับผม ก็พามาอัปเดตนะฮะ <coughs> ทางด้านนี้จะเป็นโรงครัวนะครับผม ก็ใส่กุญแจเป็นที่เรียบร้อยนะฮะกุญแจอยู่กับพระอาจารย์เรียบร้อยนะฮะ อ่าทุกอย่างพร้อมนะฮะมีนมมีน้ำมีทุกอย่างอยู่ใน นี้พร้อมแล้วนะครับผม ถ้วยหามช่วยถ้วยมอแฮแต่โพเพียบอันเพียบพร้อมแล้วนะฮะ <coughs> เดี๋ยวมันจะพามาดู อัปเดตห้องน้ำนะครับ เอ้า อีเบะมาแล้วบอกอีเบะ อ่าตัวมะพร้าวมะพร้าวอันนี้ มะพร้าวเอ็ดงานนะฮะเดี๋ยวมาอัปเดต อ่ากระเบื้องห้องน้ำนะครับ อืมนี่ฮะ ดูสวัสดีครับผม นี่ครับมาคนเดียวบ่ อ๋อมากับอัน แฟนด้วยนะสวัสดีครับผมมากับคุณยายด้วย นี่เอ้าเข้ากระเบื้องห้องน้ำเป็นอีกลายหนึ่ง อืมนี่ครับ เป็นลายนี้นะฮะ นะครับผมกระเบื้องห้องน้ำนะครับ โอ้ขึ้นขอบอะไรด้วยนะครับนี่นี่ใส่ขอบอย่างนี้ด้วยนะฮะ นี่ครับใส่ขอบอย่างนี้ด้วย อื ว้าว จัดให้เร็วเลยเอาอ๋อหลายสีด้วย พื้นสีหนึ่ง พื้นสีเทาอ่าพื้นสีเทา ผนังเป็นสีนี้แล้วขึ้นขอบข้างบนโอ้ย สวยสวยสวยครับนี่ อย่างนี้เลยฮะอืมนี่ฮะทำ มาดูสวยงามเลย อืมกระเบื้อง <coughs> โอ้ยกระเบื้องยังเหลือเยอะครับ ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะฮะ ข้างหน้านี้ก็ปูใช่ไหม
ปูแต่ทางนี้
อ๋อปูแต่ด้านในด้านในด้านในนะครับอ๋ออ๋อแช่ก่อนใช่ไหมกระเบื้อง
ทางเดียว
อ๋อกระเบื้องต้องแช่น้ำก่อนนะครับ ถ้างั้นมันบ่อมปูนนะครับ อืมเดี๋ยวพาไป อัปเดตศาลาด้านบนนะครับผม ห้องน้ำ สวยแล้วครับห้องน้ำสวยแล้วกำลัง อ่าเร่งปูนะครับ ก็ อ่าวันนี้วันดีนะครับ อ่าเปลี่ยนชื่อช่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอ้ยคิดมาอ่า คิดว่าเอ๊ะจะเอาชื่อช่องอะไรดีเนาะนะแล้วก็ ค่าเลขศาสตร์มันได้อ่าค่าเลขศาสตร์จะได้อยู่ช่องใหม่จะได้ค่าเลขศาสตร์จะได้อยู่ที่ อ่าห้าสิบเก้านะครับผม อืมก็บอกห้าสิบเก้านี่ก็คือสติเนาะนะฮะ ห้าเก้านี่คือสตินะฮะก็คือ อ่า ดูเลขศาสตร์อะไรเรียบร้อยนะฮะก็ อ่าได้ค่าสวยนะครับผมก็เลย อ่าเปลี่ยนนะครับผม เพราะว่า ชื่อช่องเดิมนี้ก็ อ่ามัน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 ไม่ worldwide เนาะนะครับผม แล้วก็ทำให้ชื่อใหม่ชื่อช่องเป็นให้มัน worldwide นะครับผม แบบว่าอ่า เราอาจจะทำคอนเทนต์ อยู่กับครอบครัวนะครับเป็นธุรกิจครอบครัวเรานะครับผม เล็กๆน้อยๆนะฮะ เมื่อวานก็ ยืมน้องชายนะฮะ ซื้อกล้อง GoPro สิบนะครับผม ไปตัวหนึ่งแล้วก็ไมค์ Saramonic เอส อาร์ เอ็ม ทู ไปสองตัวนะครับ ก็ปาไปสองหมื่นแล้ว <coughs> ชีวิตคือการลงทุนนะครับผม เหลือต้องอ่าอะไรนะทำ ไอ้นี่อีกนะฮะทำ ทำ channel อีกยี่สิบ channel นะครับผม เออก็ต้องใช้งบประมาณอีกประมาณ สามหมื่นนะฮะ ก็ ต้องลงทุนกันต่อไปครับผม อืม โอ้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  โอ้ ไผ่ดีไซน์นี่ โอ้ช่างทัดดีไซเนอร์ใช่ไหมเนี่ย โอ้นะฮะ เขาเขาห้องยังประตูยังเกาะ ช่องลม โอ้ยมีให้ช่องลมให้ผ่านด้วย เดี๋ยวจะมาดูบันไดกันนะฮะ มาดูบันไดกัน นี่คือบันไดนะครับ
เสร็จแล้วบันไดเขาเอาไป
ฮะ
พระอาจารย์เอาไปขึ้นตรงนั้น
อ๋อ นี่คือบันไดชั่วคราวนะ อ๋อมีฝาเชื้อรา นี่นะฮะ นั่งร้านเนี่ย ยืมมาจากพี่ชัยยงนะครับ อ่านายก อ่าลงลงนายกอบตนะครับผมจันเพนนะฮะ ได้อ่ายืมเข้ามานะครับยืมฟรีนะครับยืมฟรี เหมือนตอนที่แอป ไปยืมมาทำบ้านนะครับ โอ้มีนั่งร้านนอกด้วย โอ้ อย่างนี้สบายเลย นะมีนั่งร้านข้างนอกด้วยเอาเหล็ก เหล็กเหลือเหล็กเรามีเยอะนะครับก็เลยเอามาเหล็กนะทำโครง เชื่อมนั่งร้านให้แบบว่าทำฝาทำอะไรให้เรียบร้อย เพราะเวลายิงมันจะลำบาก นะครับ โอ้ช่องลม สุดยอดอ่ะ
ช่องลมไม่มีช่องลม
เสาป๊อดเสาเอาเสาเบลิ่มเลย เสาน้อยไม่เอา
ไม่เอา
เอาเสาใหญ่นะฮะโอ้ หน้าสีเลยในหน้าสีเลยนะฮะ นี่ โอ้ สุดยอดสุดยอด นะครับโอ้นี่ พื้นปูเรียบร้อย อันนี้คือ อันอัน อ๋ออันนี้คือ ยังไม่ต่อขึ้นมานะครับผมฝาผนังยังไม่ต่อ เอาชั้นเดียวก่อน
ใส่หน้าต่าง
อ๋อต้องใส่หน้าต่างเออใช่ต้องใส่หน้าต่างก่อนนะฮะเนี่ยตัวนี้ต้องใส่หน้าต่างก่อน นะครับ อ๋อสวยงามสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง นะครับวิวก็สวยนะครับนี่พามาดูวิวทางด้านนี้ สวนกงสวนกล้วยภูเขาอื้อหือ เกินคำบรรยายเลยฮะ
ลุงเห็นเห็นดินตัวเองไหม
ฮะ
เห็นดินตัวเองไหม
เห็นสิ สวยจัง โอ้มานี้ มุมนี้สวยครับมุมนี้สวย นะฮะโอ้ นี่ครับ หม่อนดิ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 นนี้ดินแอดสีขาวๆหน่อย นะครับผม นี่สวยครับสวย ทำแล้วพื้นมาตรฐาน พี่ออบอกเล็กไม่เอา เอาใหญ่ๆนะฮะทุกอย่างใหญ่หมดเลย ของดีหมดเลยนะฮะ แล้วก็เหล็กตกเกตไม่เอาเอาอย่างดี นะฮะจัดมานะครับผม มันขึ้นโครงหลังคาขึ้นช่องลมแล้วนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวก็ขึ้นผาผนังผนึงนะฮะ เนี่ยเขาต่อทำเป็นนังนงนังร้านอะไรเรียบร้อยแล้วเหล็กก็ยังเหลือตั้งเยอะเหลือไว้ทำห้องน้ำต่อนะฮะ สวยงาม ตามท้องเรื่อง นะครับโอ้สุดยอดนะนะ ช่างทัดไม่ขึ้นไลฟ์อ่ะ
ยัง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 ชาร์จแบต
ไม่ขึ้นไลฟ์ทีมไว้
ชาร์จแบต
อ๋อชาร์จแบตอยู่ นะครับผมก็ โอ้กุฏิสวยครับมองมาจาก ถนนลงโค้งมาเจอกุฏิพระอาจารย์ก่อนเลย นะฮะ นี่ครับผมสวยเลยแต่มุมนั้นนะฮะตรงน้ำตกนะครับผมตรงนั้นตรงนั้นจะเป็นน้ำตกนะครับผม นะฮะก็สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ สุดยอดครับสุดยอดฝีมือ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามฝาก ดันดัน